สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยครับ ทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP อย่าลืมอย่าพลาดนะฮะเรามีนัดกันตรงนี้ที่เดิมหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มโดยประมาณทุกค่ำคืนนะฮะมาเจอกับผมได้ วันนี้เราพบกันในค่ำคืนของวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ จั่วหัวมาเราจะคุยถึงการเทสรถที่จะเกิดขึ้นในพรุ่งนี้แล้วนะฮะหลังจากที่รอคอยเฝ้ารอกันมานานแสนนานเหลือเกิน พรุ่งนี้ เราจะได้เห็นภาพนะฮะต้องบอกว่าเห็นภาพเดี๋ยวผมขอขออธิบายก่อนว่าทำไมต้องเห็นแต่ภาพนะฮะ มีหลายคนเนี่ยถามผมมาผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรไปดีก็คือในตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถรับชมการเทสรถได้ที่ไหนอย่างไร คือเข้าไปดูในเว็บไซต์หลักของทางดอน่านะฮะเขาก็ เขาก็บอกว่ามันจะต้องแบบสมัครสมาชิกอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครอยากจะดูในส่วนของตัวเลขตารางของเวลานะฮะ ผมก็จำไม่ได้ว่าผมไปสมัครเนี่ย เสียค่าบริการเท่าไหร่ไปไปสมัครไว้ไว้นานแล้วนะฮะ นี่ก็จะสามารถที่จะรับรู้ได้ว่าเอ๊ะในช่วงเวลานี้มันก็จะขึ้นเป็นตัวเลขเป็นตัวเลขเป็นอะไรออกมานะฮะว่า นักแข่งคนนี้ทำเวลาต่อรอบเท่าไหร่ลงแข่งลงลงลงวิ่งไปกี่รอบแล้วอะไรทำนองนั้นมันก็จะมีข้อมูลบอกแต่ในส่วนของเป็นรายละเอียดด้านคลิปวิดีโอเลยเนี่ยเข้าใจว่าอาจจะไม่มีนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปสมัครเป็นสมาชิกมันก็จะมี ตามช่อง YouTube เนี่ยแต่อาจจะอาจจะหายากนิดนึงแต่เข้าใจว่ามีคือทุกครั้งเนี่ยมันก็จะมีเพราะว่าการที่เรานำวิดีโอตรงนี้เข้ามาเนี่ยมันก็เป็นการผิดลิขสิทธิ์ของทางดอน่าเขาอันนี้ช่องจะปลิวได้ง่ายๆ ดังนั้นช่องไหนก็ตามนะครับที่นำรายละเอียดของตรงนี้มาเผยแพร่เนี่ยเขาก็จะต้องเก๋าเกมพอสมควรนะนะ ผมก็ใจว่าอาจจะมีคนนั้นคนนี้เนี่ยส่งลิงก์มาให้ผมเป็นเป็นประจำทุกครั้งดังนั้นผมก็จะเอาลิงก์นั้นเนี่ยมาแปะให้ทุกคนได้ดูกันอีกทีนึงแล้วกันบอกไว้ไว้ตรงนี้นะครับจะได้ไม่ต้องมาถามกันแล้วว่าเอ๊ะพี่ปุ้ยไปดูได้ที่ไหนอะไรยังไงผมก็จะบอกทุกครั้งอยู่แล้วนะฮะ ก็เลยพูดสื่อสารไปโดยรวมเลยนะครับว่าพรุ่งนี้ใครมีลิงก์นะฮะแต่มันดึกหน่อย <laughs> พรุ่งนี้ใครมีลิงก์นะครับข้อมูลเรื่องของการเทสรถวันแรกก็คือ shakedown test เนี่ยก็แจ้งผมมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางใน Facebook Fanpage นะครับทักมาในข้อความหรือในไลน์อะไรยังไงก็แล้วแต่นะฮะผมจะได้สื่อสารไปยังพวกเราโดยรวมให้ได้รับทราบกันทั่วหน้ากันเนาะ แต่มันมันดึกอย่างที่ผมบอกไปคือประมาณ ขณะแข่งจริงเนี่ยยังเที่ยงคืนกว่าๆนะฮะเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งเลย อ่ะเดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะครับว่าใน MotoGP มันจะมีอยู่สามสนามสามที่นะครับที่มาดึกนิดนึง จะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาก็คือที่ โลเซลกาตาแห่งนี้แหละ ที่สหรัฐอเมริกา ที่อาร์เจนตินา อ่านะฮะอันนี้ก็คือประมาณเที่ยงคืนประมาณตีหนึ่งนู่นนะฮะถึงจึงจะลงแข่งกันเพราะว่าเวลามันก็ต่างกับจากบ้านเราอยู่เยอะพอสมควรนะใครจะจะดูกันไหวหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ามีมีสักช่องหนึ่งเขาถ่ายทอดสดให้ดูในส่วนของ ตัวเลขเวลาเนาะอ่ะทีนี้นั่นก็คือจบไปนะครับแต่จะอย่างไรก็ตามก็คือ ผมคงจะต้องนำเรื่องนี้มาคุยกับทุกคนอาจจะเป็นตอนสายๆของมะรืนนี้นะฮะคงจะมาคุยตอนตีหนึ่งตีสองคงไม่ใช่แล้วล่ะใช่ไหม ไปหลับไปนอนกันก่อนเนาะแต่เดี๋ยวมาทำความเข้าใจเรื่องของการ test รถกันก่อนดีกว่าพรุ่งนี้เราเรียกกันว่า shakedown test นะครับ shakedown test ก็คือการอนุญาตให้นักแข่ง test rider หรือว่านักแข่งทดสอบของแต่ละทีมเนี่ย สามารถลงทำการ test จับเวลาได้แล้วก็ rookie หน้าใหม่สามคนที่เพิ่งขึ้นมาในปีนี้ก็คือบาสเตียนินี ลูก้ามารินีแล้วก็ฮอเฮมาตินทั้งสามคนนี้ก็คือจากดูคาตินะฮะ วันนี้จะไล่ยาวเลยนะครับว่าการ test มีความจำเป็นสำคัญอย่างไร test rider คืออะไรเรื่องของ moment อะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับ shakedown test นะฮะเรียกว่าอ่ะเอาข้อมูลวิชาการเต็มอิ่มเลยไม่ใช่ข้อมูลข่าวสารอัปเดตคนนั้นคนนี้นะครับแต่มันเป็นเรียกเรียกว่าเป็นเป็นข้อมูลเชิงวิชาการที่เราจะต้องรับทราบไว้ถ้าอยากจะดู MotoGP ให้มันสนุกขึ้นเนาะ สำหรับ shakedown test นะก็จะเป็นพรุ่งนี้ สรุปก็คือพรุ่งนี้นักแข่งที่เป็นนักแข่ง full time ทั้งหลายเนี่ย จะไม่มีโอกาสได้ลง test นะครับจะเป็นวันเสาร์แทนนะฮะวันเสาร์วันอาทิตย์แทนพรุ่งนี้ก็จะมี test rider ซึ่งทีมหนึ่งเขาก็จะมีอยู่หนึ่งคนหรือว่าสองคนนะฮะทีมที่มี test rider สองคนก็คืออย่าง เค ที เอ็ม เนี่ยก็จะสังเกตว่าบางทีเขานำนักขับ test rider ทั้งคู่เนี่ยลงเลยนะครับสลับกันลง ทั้งแดนนี่เปโดรซาแล้วก็มิก้าคาริโอแต่ผมไม่แน่ใจว่ามิก้าคาริโอจะลงได้ไหมเหมือนแกจะไปประสบอุบัติเหตุนะฮะตอนนี้ก็ยังยังเจ็บๆอยู่ว่าอย่างนั้นแหละอ่ะ อ่ะทีนี้ test rider หรือว่านักขับทดสอบเนี่ยก็จะลงลงไป หน้าที่สำคัญของ test rider นี่คืออะไรบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจยังคงข้องใจว่าเอ๊ะคุณปุ้ย ในเมื่อมีนักแข่งตัวจริงแล้วเนี่ยแล้วจะมี test rider ไว้ทำไมทำไมเขาถึงไม่ถามข้อมูลจากนักแข่งตัวจริงมันจะไม่ดีกว่าเหรอเพราะว่า เขาลงแข่งตั้งยี่สิบกว่ารอบเนี่ยนะฮะเขาได้สู้ได้อะไรกันแบบว่ากับนักแข่งจริงๆได้เห็น moment การแข่งขันจริงๆมันจะไม่ดีกว่าเหรอที่จะแบบว่าสอบถามข้อมูลจากตรงนั้น เอาจริงๆนะฮะว่านักแข่งนักแข่ง test rider หรือว่านักแข่งทดสอบเนี่ยกับนักแข่งตัวจริงเนี่ยพวกเขาก็ต้องทำงานควบคู่กันนั่นแหละไม่ใช่ว่าจะไปเอาข้อมูลจาก test rider อย่างเดียวหรือจะไปเอาข้อมูลจากนักแข่งอย่างเดียวแต่ที่เขาแยกกันก็เพราะว่าหนึ่งก็คือ ถ้าจะให้นักแข่งตัวจริงเนี่ย ไปจับอาการรถเอาข้อมูลทุกสิ่งอย่างอะไรต่างๆมากมายมันจะเป็นการเพิ่มงานให้กับนักแข่งเขาเยอะเกินไป ฮะทุกคน มีอุปกรณ์อะไรใหม่ๆมี setting อะไรนู่นนี่นั่นเข้ามาปุ๊บเนี่ยนักแข่งก็จะต้องไปลง test ลงทดสอบไอ้เจ้าชิ้นส่วนอุปกรณ์นั้นไอ้เจ้า setting วิธีการใหม่ๆเอามาเปรียบเทียบเอามาหาข้อมูลเชิงลึกต่างๆเนี่ย โอ้มันหนักหัวนักแข่งเขาเกินไปดังนั้นก็แยก กันให้มันเป็นสัดเป็นส่วนซะนี่ก็คือมันเป็นสิ่งที่เป็นมาตรฐานที่ ทุกคนทุกทีมเนี่ยเขาใช้กันนะฮะอันนี้ก็ get แล้วใช่ไหม ทีนี้ถามว่า มันจะต้องเอาข้อมูลมามาแชร์มาอะไรกันไม่ใช่ฮะแน่นอนอยู่แล้ว แล้วสิ่งที่ test rider ควรจะมีควรจะเป็นอะไรนะฮะคุณสมบัติโดดเด่นเลยก็คือ หนึ่งเลยจะต้องเป็นคนที่จับอาการของรถได้เป๊ะ มากถึงมากที่สุด คำว่าอาการของรถก็คืออย่างเช่นว่า มีอุปกรณ์ชิ้นส่วนอะไรก็แล้วแต่ใหม่ๆนะฮะที่ทีม นั้นๆเนี่ยเอามาลงทดสอบ จะต้องรู้นะฮะว่าระหว่างไอ้เจ้าของใหม่ที่เพิ่งที่จะได้รับมาแล้วเอาไปลองวิ่งดูเนี่ยกับของเก่าของเดิมเนี่ย มันมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดอันไหนมันดีกว่าไม่ดีกว่าอย่างไรบ้าง คือต้องรู้แบบละเอียดยิบ นะฮะแล้วก็เมื่อทำการ setting รถแบบนั้นแบบนี้ อย่างเช่นว่าอะ รอบนี้ทำการทดสอบโดยการตั้งค่าอีกแบบนึง เอารอบต่อไปตั้งค่าอีกแบบนึง test rider ก็จะต้องให้ข้อมูลที่ใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดเท่าที่จะทำได้ว่าตกลงว่า แบบนี้เซตแบบนี้มันดีกว่า หรือไม่ดีกว่าอย่างไร แบบนี้มันไม่ดีมันไม่ดีทำไมมันถึงไม่ดีต้องบอกได้ขนาดนั้น นะฮะแต่ test rider ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเร็วกว่านักแข่งหรือว่าเร็วเท่า แต่ถ้าเร็วได้ก็ดี นะฮะถ้าเร็วเร็วเท่าได้ก็ดีแต่ถ้าโดย basic ทั่วไปก็คือ test rider ก็จะมีความเร็วไม่เท่ากับนักแข่งตัวจริงอยู่แล้วไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะฮะทุกคนแต่สิ่งที่จะต้องมีโดดเด่นก็คือต้องโดดเด่นกว่านักแข่งเสียด้วยซ้ำก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละว่าเรื่องของความสามารถในการเก็บข้อมูลในการจับอาการรถในการอะไรก็แล้วแต่ในตรงนี้จะต้องจะต้องโดดเด่นขึ้นมาจริงๆนะฮะ แล้วก็ test rider เองเนี่ยถามว่ามีโอกาสได้ลงแข่งจริงๆไหมมีครับมีเขาเรียกว่าใช้สิทธิ์ wild card หรือว่านักแข่งรับเชิญลงไป รู้สึกว่า นักแข่ง test rider ที่ที่มีโอกาสจะได้ลงเนี่ยก็ก็จริงๆมาแทบจะทุกคนนะ <laughs> มีแต่เพียงทีมยามาฮ่าทีมเดียวใช่ไหมที่ในเวลาผ่านมาไม่ค่อยที่จะอนุญาตให้กับ test rider ได้ลงไปแข่งขันจริงๆแต่แว่วๆมาว่าปีนี้พวกเขาอนุญาตให้ test rider คนใหม่ของทีมนั่นก็คือแคลคาสโรนะฮะนักแข่งหมายเลขสามสิบห้าเนี่ย มีโอกาสที่จะ ใช้สิทธิ์ wild card ลงได้แต่ไม่รู้ว่าจะลงกี่สนามนะฮะคงไม่เกินสามสนามแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปลงสนามไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวรอสักนิดนึงนะฮะ แล้วก็ test rider คนอื่นๆของทีมต่างๆเนี่ยทุกคนจำชื่อได้ไหมฮะว่าเป็นใครยังไงกันบ้าง อ่ะถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวผมบอกรายชื่อแล้วก็พร้อมกับเบอร์ถ้าผมจะจำไม่ผิด <laughs> อ่าเป็นดูคาตินะครับหมายเลขห้าสิบเอ็ดนะฮะมิเชลเพโรนะครับอันนี้ก็คือเป็น test rider ของทางดูคาติเขา อันนี้ก็คือถ้าถ้าเป็นทีมรองเนี่ยเดี๋ยวว่าทีม satellite เนี่ยเขาจะไม่มี test rider นะครับคำว่า test rider หมายความว่า ครอบคลุมหมดเลยนะครับทั้งทีมหลักทีมรองอย่างดูคาติก็ครอบคลุมทั้ง Factory ทั้ง Pramac นะครับทั้ง Esponsorama ด้วยนะฮะ แล้วก็ test rider ของ test rider ของ Yamaha ก็คือ Cal Crutchlow นะฮะนักแข่งหมายเลขสามสิบห้านั่นเอง test rider ของ เค ที เอ็ม นะครับก็มิก้าคาริโอหมายเลขแปดสิบสองซึ่งไม่แน่ใจว่าจะได้ลงหรือเปล่านี่แหละแล้วก็แดนนี่เปโดรซาหมายเลขยี่สิบหกครับ test rider ของ Honda ก็คือสเตฟานบัตเดิลหมายเลขหก อ่านะฮะมีทีมไหนบ้าง Aprilia test rider ของ Aprilia ก็คือนักแข่งหมายเลขสามสิบแปดนะแบรดลีย์สมิธ อ่านะฮะหมดแล้วหรือยังอ่ะหมดแล้วนะฮะนี่ก็คือเป็นเอาของซูซูกิลืมไปแหมของซูซูกิหมายเลขห้าสิบนะครับซินแวงเปียนโตรินะครับนี่คือนี่คือนักขับทดสอบของทีมแชมป์โลกนะอ่ะนี่ก็คือเป็น เป็นเลขเบอร์เป็นอะไรนะจำไว้พรุ่งนี้เราก็คงจะได้เห็นภาพเห็นอะไรหลุดมานะฮะว่า test rider แต่ละคนทำหน้าที่อะไรยังไงกันบ้างทีนี้มาพูดถึงสามนักแข่งนะครับที่เป็นตัวจริงเป็น rookie น้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นมามีโอกาสจะได้จับรถเนี่ยนี่คือการ ลงขับรถแข่งครั้งแรกของพวกเขา ครั้งแรกจริงๆเลยนะฮะคือที่ผ่านมาเขาไม่มีโอกาสได้ ขึ้นไปคล่อมแล้วก็ขับออกไปเลย ใกล้เคียงที่สุดก็คือ อาจจะได้คล่อมจริงๆแต่ไม่มีโอกาสได้ขับเพราะว่ากฎกติกาเขาระบุไว้ว่า ห้ามนักแข่ง test rider เนี่ยไม่ใช่ห้ามนักแข่ง rookie หน้าใหม่เนี่ย นำรถ prototype หรือว่ารถ MotoGP รถแข่งจริงๆเนี่ยลงไปซ้อมไปเตรียมก่อนก่อนที่จะมีการ test นั่นก็คือเป็นกฎระเบียบของทางดอน่าเขา ใกล้เคียงความเป็นจริงคือขึ้นไปคล่อมแล้วก็ไปเรียนรู้การใช้งานฟังก์ชันต่างๆปุ่มต่างๆบน บนหน้าปัดเรือนไมล์นะฮะบนแฮนด์บนอะไรเนี่ยว่ามันคืออะไรยังไงกันบ้าง แล้วก็ไป ติวเข้มกับรุ่นพี่ที่มาใหม่ ที่อยู่ก่อนแล้วน้องๆที่มาใหม่นะฮะก็ไปไปไปติวเข้มกับตรงนั้น นั่นแหละแต่พรุ่งนี้คือครั้งแรก ดังนั้นก็แน่นอนนะฮะว่าในเมื่อมันเป็นครั้งแรกเนี่ยมันก็อาจจะมีคนที่ยังปรับเนื้อปรับตัวยังไม่ได้ยังตกใจอยู่หรือคนที่แบบว่าพุ่งป๊ดไปเลยก็มีนะฮะ อ่ะนั่นก็คอยดูนะครับว่าเวลาของบาสเตียนินี่ของลูก้ามารินี่และก็ฮอเฮมาตินจะเป็นอย่างไร แต่ถ้าดูที่โปรไฟล์แล้วเนี่ยคือผมให้ทั้งคู่อ่าให้ทั้งสามคนเนี่ยก็เท่าๆกันนั่นแหละนะ แม้ว่าอีกคนนึงจะเป็นแชมป์โลกในปีที่แล้วใน โมโต ทู ก็คือบาสเตียนินี่ก็ตามนะครับแต่ทั้งสองคนก็เป็นแชมป์คนละสองครั้งคนละสามครั้งนะโดดเด่นไม่แพ้กันกับบาสเตียนินี่เหมือนกันก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันหรอกคงจะต้องวัดกันตรงๆในสนามกันเลยแล้วกันเนาะ ทีนี้ผมจะเล่า moment หนึ่งนะฮะที่เกี่ยวกับการ test ในการ shakedown test หรือแม้กระทั่งการ test ในครั้งต่อไปก็คืออย่าง วันเสาร์วันอาทิตย์ต่อเนื่องกันเลยนะฮะแล้วก็ไปพักพักเสร็จปุ๊บก็จะเริ่มต่อกันอีกทีวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ย ผม จะพูด moment ของนักแข่งคนหนึ่งนะครับที่เขาพูดถึงตัวเขา ในตอนที่ก้าวขึ้นมาใน MotoGP ครั้งแรก มันเป็น moment ที่น่าสนใจแล้วผมจำมาโดยตลอดนะฮะแล้วคิดว่ามันมันน่าจะเป็นประโยชน์กับนักแข่งน้องใหม่ที่ขึ้นมานะครับนักแข่งที่พูดเรื่องนั้นก็คือ เปโก้นะฮะนักแข่งหมายเลขหกสิบสามของดูคาติโรงงานนะครับฟรานเชสโกบัญญายานะครับเขาก็บอกถึงตัวเขาเองในปี สองพันสิบเก้า ตอนที่ขึ้นมาใน MotoGP ฤดูกาลแรก แล้วลงไป test แบบนี้ ตอนแรกก็แน่นอนว่ามันไม่มีใครรู้นะฮะว่า rookie หน้าใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรแม้กระทั่งตัวเขาเองก็ไม่รู้หรอก แต่พอลงไป test ปุ๊บแล้วเนี่ยเวลาของบัญญาย่าเนี่ยพุ่งขึ้นมาหัวแถวฮะทุกคน กดเวลามาดีมากผมเองก็ยังตกใจ ทุกคนนี่ตกใจแล้วโอ้โหมาแน่ๆนักแข่งคนนี้ มาแน่ๆคือ เป็นแชมป์โมโตทูมาใช่ไหมฮะก็ขึ้นมาหลายคนคงจะคิดว่าไหลยาวล่ะนะอย่างน้อยได้เห็นโพเดียมอย่างน้อยได้เห็น อยู่บนหัวแถวแน่นอนว่าอย่างนั้นนะครับแต่ความจริงเป็นไงฮะ เปโก้เป็นนักแข่งที่ เรียกว่าล้มเยอะที่สุดในปี สองพันสิบเก้า ผลงานก็โอ้นะก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ซะเสียซะเละเลยนะครับแต่เขาก็ออกมามาพูดถึงว่า ทำไมเวลามันออกมาดี ไอ้เวลามันออกมาดีเนี่ย ก็คือมันเหมือนเป็นกับดักมันเหมือนเป็นหลุมพรางฮะทุกคน พอเขามั่นใจว่าเฮ้ยมันทำได้นี่หว่าเฮ้ยมันขับได้นี่หว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรดังนั้นแข่งจริงก็น่าจะทำได้แต่พอแข่งจริงเสร็จปุ๊บมันไม่เหมือนการซ้อมการ test การ test เนี่ยบางทีนะฮะเอารถลงไป วิ่งแค่ประมาณสองรอบสามรอบแล้วก็ขึ้นมาแต่การแข่งจริงๆคุณจะต้องเอารถแข่งคันนั้นเอา setting นั้น ลงทำการวิ่งเนี่ยประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่ารอบกว่าจะจบการแข่งขันคุณจะต้องเจอปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมากมาย แม้กระทั่งสไตล์การขับหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะต้องมีเรียกว่าแน่นกว่านั้นรัดกุมกว่านั้น แต่ด้วยความที่เปโก้เนี่ยเขาเขาบอกว่ามันเป็นหลุมพรางที่เขาตกไปเต็มๆเลยก็คือเขาคิดว่าเขาทำได้แล้วความจริงเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะฮะคือมันไปกระยิมยิ้มย่องเกินไปว่ามันไม่มีอะไรมากมาย เลยไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ ปรับตัวไม่ได้อะไรคือข้อมูลในกลวงๆว่าอย่างนั้นแหละดังนั้นเขาก็เลยฝากมาเตือนน้องๆนะฮะโดยเฉพาะน้องๆทั้งสามคนนะครับที่ขึ้นมาเนี่ยในในสีเสื้อดูคาติเหมือนกับเขาเนี่ยว่า จริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไปบิดเอาเวลาบิดเอาอะไรอย่างเดียวแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ค่อยๆเรียนรู้สไตล์การขับ ค่อยๆทำความคุ้นเคยกับทุก moment ของรถแข่ง ที่เราขึ้นคร่อมมันอยู่เนี่ยให้มันได้ที่สุด นะฮะ อย่าไปแบบว่าบิดเอาแบบว่ากะจะแบบว่าขึ้นหัวแถวขึ้นอะไรอย่างเดียวนะเพราะว่าการซ้อมการ test เนี่ยมันไม่มีคะแนนให้นะ ดังนั้นคนที่เรียกว่าได้ข้อมูลอะไรไปเต็มๆได้รู้ setting รถว่าตรงนี้แหละมันเข้ากับตัวเองได้เนี่ยคือตัวเองเป็นผู้มาใหม่ไงฮะมันอาจจะไม่เหมือนกับคนที่เขาอยู่มานานแล้วตรงนั้นเขาจะเก๋าเกมกว่าใช่ไหม จะต้องเรียนรู้ว่า โค้งนี้ทางตรงนี้ sector นี้ ช่วงนี้ จะต้องขับสไตล์ไหนอะไรยังไงบ้างนะฮะ วิธีการที่จะแบบว่าศึกษาเรื่องของข้อมูลของรถข้อมูลการขับขี่เนี่ยจะต้องสำคัญแล้วก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากตรงนี้เนี่ย นำไป คุยไปสื่อสารกับทางทีมช่างทีมวิศวกรอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยให้มันได้ตรงตรงเป๊ะที่สุด ดังนั้นน่าสนใจนะฮะว่าความคิดเห็นข้อแนะนำของเป็กกู้นะเป็กโก้นะฮะจากรุ่นพี่นะครับที่ เขามองว่าเขาผิดพลาดจาก การ test เนี่ยมองสู่น้องๆที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยผมว่าเป็นประโยชน์มากนะฮะอ่ะก็ต้องดูนะครับว่าทั้งสามคนเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างอย่างที่ผมบอกไปว่าดีกรีเนี่ยผมว่าเท่าๆกันเลยนะแฟร์ๆกันทั้งหมดเลยแล้วก็ เอ๊ะมันอาจจะต่างกันเรื่องของรถใช่ไหมฮะเพราะว่ามีฮอเฮมาตินคนเดียวที่จะได้ใช้รถสเปค จี พี ยี่สิบ ครับก็คือเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ จี พี ยี่สิบ แต่อีกสองคนจะได้ใช้ตัว จี พี สิบเก้า แต่ผมมองว่ามันมันก็ไม่มีความแตกต่างอะไรยังไงหรอกจริงๆนะ <laughs> ไม่มีอะไรแต่ที่น่าสนใจก็คือจะมีใน accessory ข้างนอกนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องยนต์แน่นอนทางดอน่าเขาไม่ได้ห้ามไว้ครับสามารถที่จะพัฒนากันได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นท่อไอเสียไม่ว่าจะเป็นแชสซีสวิงอาร์มเรื่องของ fairing อุปกรณ์ aerodynamic ต่างๆ setting ต่างๆเนี่ยอันนี้มันไม่ได้ห้ามนี่ นะดังนั้นก็คงจะจัดเต็มกันอยู่พอสมควรนะครับทุกคนอ่ะก็ย้ำกันนะครับเผื่อมีใครโผล่มาถามผมอีกว่าไปดูได้ช่องทางไหนในตอนนี้ผมยังไม่ทราบนะเข้าใจว่าทุกครั้งมันจะมี YouTube บางช่องเนี่ยเขาเอาข้อมูลที่เป็นตัวเลขเนี่ย นะครับมาให้ดู ซึ่งถ้าใครอยากจะดูก็เดี๋ยวมันจะมีลิงก์ผมผมอาจจะแปะลิงก์ให้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอดูก่อนว่าจะมีใครถ้าผมหาได้นะถ้าผมหาไม่ได้ก็รบกวนเอามาส่งส่งมาให้ผมหน่อยแล้วกัน หรืออาจจะสมัครทาง กับดอน่าเลยนะครับเว็บเว็บไซต์หลักของ MotoGP เนี่ยเข้าไปจะต้องใช้จ่ายเงินค่าสมัครเข้าไปถ้าอยากจะดูข้อมูลเรียลไทม์ประมาณนั้นแหละที่ที่ที่ทางดอน่าเขาแจ้งมานะฮะทุกคนอ่ะโอเคนะครับก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ